โอ้ โชคดีมาเจอยักษ์ วันนี้เจอยักษ์ เครื่องยนต์ เอ่อ เครื่องจักรเหล่านี้น่าจะพัฒนามาหลายรุ่นละนะครับ ผมเห็นตั้งแต่เด็กเหมือนกัน จะเป็นสีเหลืองๆ อันนี้เป็นของ เอ่อ ช่างเอกนะ เป็นญาติญาติทางแฟนที่ลำปาง เขามีฝีมือในการซ่อมเครื่องจักรประเภทใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็รายได้ดีมาก ขอบอกนะฮะว่ารายได้ดีมากๆเลย ในการซ่อมเครื่องจักรใหญ่ๆ มันหาช่างที่ซ่อมเครื่องจักรใหญ่ได้ นี่พอดีได้ไอเดียเลยนะ ผมมองว่าอนาคตเนี่ย หุ่นยนต์มาแน่หลังจากที่ เอ่อ ห้าจี เกิดขึ้น ห้าจี หกจี เกิดขึ้นต่างๆนะฮะ แล้วก็เทคโนโลยีมันล้ำ เอ ไอ สามารถช่วยเหลือคนได้ สามารถประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ๆได้เนี่ย แล้วก็ เอ่อ การผลิตชิป การผลิต เอ่อ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันเชื่อมต่อระหว่างกลไกกับ Data แล้วก็สัญญาณอะไรต่างๆ มันเล็กลง จะทำให้เครื่องยนต์ เครื่องจักร หุ่นยนต์ โรบอติก อะไรต่างๆ เกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ช่างฝีมือพวกนี้แหละ เนื่องจากว่าหุ่นยนต์น่าจะซ่อม ซ่อมตัวเองคงไม่ได้ คงต้องอาศัยคนในการซ่อม นะครับ คนก็อาจจะเป็นเหมือนปรสิตของหุ่นยนต์ เป็นเหมือน เอ่อ มอสตะไคร่ เป็นเหมือนมดตัวน้อยๆใน เครื่องจักรยนต์ อนาคตมันจะใหญ่กว่านี้ อนาคตมันอาจจะเดินได้ อาจจะไม่ใช่แค่ตีนตะขาบ แต่อาจจะเป็นรถ อาจจะเป็นขา อ่ะ น่าตื่นเต้นสำหรับอนาคตของ เครื่องจักรยักษ์แบบนี้นะฮะ มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะ อนาคต ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งในอนาคตที่ ช่างผลิตซ่อมเครื่องจักรใหญ่เป็น เป็น เป็นอาชีพที่ น่าสนใจ แล้วก็หุ่นยนต์พวกนี้ ในอนาคต น่าจะ ไร้คนบังคับนะครับ หรืออาจจะมีคนเป็นเพื่อนมากกว่าการบังคับ รายงานโดยนักพัฒนาชุมชน นายสุขภาสุข โห น่าสนใจ